Techno to Home สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำกาวโฟมนะครับ โดยส่วนผสมก็จะมี ตัวโฟมนะครับแล้วก็น้ำมันเบนซินเก้าสิบเอ็ดนะครับ โดยในส่วนของกาวโฟมที่ได้นะครับเราก็จะเอาไปอุด กระมังที่มีรอยรั่วนะครับหรือรางน้ำที่มีรอยรั่วนะครับสามารถอุดได้ทั้ง ชิ้นส่วนที่เป็น โลหะหรือ พลาสติกก็ได้นะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เทน้ำมันเบนซินใส่ภาชนะนะครับ ตัวนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับ ผมตัดมาครึ่งหนึ่ง จากนั้นนะครับก็ใส่โฟมลงไปนะครับ ปริมาณใส่ก็ให้เราสังเกตว่าเนื้อกาวนะครับว่ามันเข้มข้นเป็นกาวหรือยังนะครับ เวลาใส่โฟมลงไปมันก็จะละลายนะครับ ให้ใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมีความเข้มข้นเป็นเหมือนกาวนะครับเราถึงหยุด ถึงจะเอาไปใช้งานได้นะครับ ถ้าน้ำมันมันเยอะ เราก็อาจจะเทออกได้นะครับ จริงๆมันก็เป็นกาวแล้วนะครับนี่ กาวที่ได้นี่เราเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คือเนื้อกาวนะครับ มันยังสามารถละลายได้อีกนะครับเพราะว่าตัวน้ำมันเบนซินยังเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อกาวที่เราสามารถเอาไปใช้ป้ายตามรอยรั่วของภาชนะได้นะครับ เมื่อเราได้เนื้อกาวตามปริมาณที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับ ตัวน้ำมันเบนซินนี้จะเทออกก็ได้นะครับ หรือจะเอาคาไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นผมจะไปทากับกระมังที่รั่วนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีรอยรั่วอยู่นะครับ เราก็เอาตัวกาวที่ได้นะครับ ป้ายลงไปในจุดที่มันรั่วนะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งนะครับ มันก็จะเกาะติดนะครับ อันนี้เราจะเห็นว่ามันจะลื่นนะครับ เวลาป้ายเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของน้ำมันเบนซินอยู่เยอะนะครับ กาวมันจะเหนียวมากครับ กาวจะมีความเหนียวพอสมควรนะครับ พยายามอย่าให้โดนมือนะครับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็รอให้มันเซ็ตตัวแข็งนะครับ แล้วก็มาลองดูนะครับว่ามันจะอุดได้ไหม เท่านี้ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับกาวโฟมนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเอาไปใช้ทำได้นะครับ สามารถอุดได้ทั้งวัสดุที่เป็นโลหะหรือเป็นพลาสติกนะครับ เป็นรางน้ำฝนก็ได้นะครับ ที่เป็นโลหะ เวลาอุดนะครับ สามารถอุดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ทิ้งไว้จนมันแห้งนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลองทดสอบดูนะครับ หลังจากผมทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ รอให้มันแห้งนะครับ แทบจะสนิทเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ตามขอบไม่มีร่องรอย แยกออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทน้ำใส่ดูนะครับว่ามันจะหยดออกมาไหม จุดนี้นะครับที่ผมอุดไว้ ลองดูตูดกระมังนะครับ นี่นะครับ ตรงตูดไม่มีน้ำรั่วออกมาเลยนะครับ แห้งเลยนะครับ นี่ครับแห้งสนิทเลยนะครับ แสดงว่าตัวกาวใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับอุดรอยรั่วพวกพลาสติก สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ